ครับมาชมหมูกินรำต่อเลยครับมาดูครับ หมูผมเนี่ยอ้วนมากเลยนะครับผมเพื่อนๆสูตรอาหารก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเศษอาหารนะครับบางวันก็ผสม กับรำนะครับ แต่วันไหนเรามีเศษเยอะๆแบบนี้เราก็ให้แต่เศษ มีผักมีอะไรเข้าไปนะครับเขาก็ชอบกิน จะทำให้มันอ้วนมากเลยนะครับ ดูครับไม่มีความเป็นกระดูกเป็นสันเป็นคมเลยนะครับ ตัวเมียทั้งคู่เนี่ยอ้วน มีน้องครับมีน้อง ตอนนี้ตัวเมียก็โตเกือบเท่ากันนะครับเมื่อก่อนตัวดำนี่เล็กมากนะครับความเล็ก ตอนนี้เริ่มจะตัวเท่าพี่แล้ว จริงเขาเป็นลูกคอกเดียวกันนะครับ คอกเดียวกันที่ผมซื้อมา มีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวนี้เริ่มโตทันกันแล้ว กำลังอ้วนกินเก่งครับตัวเมียกินเก่งมาก เศษให้อะไร สำหรับเรือนของเรานะครับก็ทำโล่งๆนะครับ ให้อากาศถ่ายเทนี่ครับนี่ ให้อากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็มีแสงแดดเข้าถึง นะครับขี้เขาจะได้ไม่เหม็นนะครับ นี่ครับสภาพการทำโรงเรือนของผม นี่ครับก็มีปลูกต้นกล้วยไว้ด้านหลังเพื่อให้เป็นร่มเงาช่วยอีกทีหนึ่ง นะครับกล้วยเราก็ได้กินด้วยนะครับเห็นไหมครับ เครือใหญ่นะครับ นี่ครับสภาพ มันก็จะแห้งนะครับจะแห้งแล้วก็มีที่ให้กับหมูได้เดินบ้างนะครับออกกำลังกาย เราก็จะแข็งแรง เนี่ยกลุ่มตัวผู้ก็อยู่ทางนู้น นะครับ3 คูณ 6 เมตรนะครับ อันนี้ผมกำลังทำที่กินน้ำแบบไม่ต้องใส่นะฮะ ยังทำไม่เสร็จมันแดดก่อน นะครับด้านนี้ก็ ให้อากาศถ่ายเทก็ปลูกกล้วยไว้อีกนะครับ เป็นกล้วยไข่นี่ก็ออกเครือแล้วเนี่ยตัดปลีไปแล้ว มีพุทรานะครับกล้วยพวกนี้ ฝั่งนี้ก็มีอีกครับกล้วยไข่กล้วยอะไรต้นไม้ ให้มันเย็นนะครับไม่ร้อนมากอากาศถ่ายเท หมูก็จะ ไม่เครียดนะครับไม่เครียด ก็จะทำให้เขาโตเร็วนะครับ แข็งแรง กินอาหารได้ดี สภาพคอกก็แห้งนะครับหน้านี้ก็แห้งดีหน้าฝนก็จะแฉะหน่อย นะครับหน้านี้ก็ดีหน่อย นะครับ ขี้หมูก็ไปใส่ต้นไม้ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เอาลงบ่อปลานะครับไม่เอาลง ผมใส่แต่เพราะต้นไม้ ปลาก็ให้อยู่ของเขาไป ดูซับดูสันครับดูอ้วนขนาดนี้ครับดูนี่ครับ นี่ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ดู ไม่มีกระดูกเลยนะครับไม่มีเขาโครงกระดูกเลย มีแต่เนื้อครับ นี่คือหมูที่เลี้ยงดี ผิวมันวาวนะครับ จะทำให้เขาแข็งแรงไม่เกิดโรคนะ ดูตูดดูอะไรเนี่ยอ้วน ชูเลย แต่เขาบอกว่าถ้ามันอ้วนมากมันจะ ออกลูกไม่เยอะนะครับแล้วก็รอลุ้นกันนะครับ ทฤษฎี กับภาคปฏิบัติกับเสียงเล่าลือเขาคนที่เคยเลี้ยงเขาพูดมา นี่ก็มีส่วนถ้าอิ่มแล้วเขาก็จะมีส่วนที่เป็นร่มนะครับให้เขาอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำไปเติมให้ก่อนเพราะว่ายังต่ออุปกรณ์น้ำยังไม่เสร็จ เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ละ ในร่มเป็นสบาย อากาศถ่ายเทสะดวกครับ ตัวที่ยังไม่อิ่มก็กินต่อครับอยู่นู่น ตากแดดเวลาเศษอาหารมันหล่นลงพื้นอะไรมันก็จะแห้งนะครับตากแดด กลุ่มนี้กินจนเกลี้ยงแต่ละครั้งนะครับตัวเมียสองตัวนั้นกินเก่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปที่นะครับให้เพื่อนๆพาเพื่อนมาชมหมูอ้วนๆนะครับว่าอ้วนจริงหรือเปล่านะครับเลี้ยงแบบไหน นี่ครับเศษอาหารนี่นะครับ กับรำบ้างบางวันนะครับ อ้วนนะครับ ก็อยากปล่อยออกไปข้างนอกอยู่แต่กลัวหมากัดเขาโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ